สวัสดีค่ะพี่น้องมานี่ช่องแม่โจ้ Channel จะพามาทำเมนูกินง่ายๆจ้า เป็นยำยำรวมมิตรแล้วกันเนาะค่ะเนาะก็จะเป็นอของที่มีตู้เย็นเนาะค่ะเนาะมีวัตถุดิบที่เราจะมีในตู้เย็นเด้อค่ะก็จะเลยว่าจะเฮ็ดยำมาม่ากินเนาะค่ะยำมาม่ารวมมิตรเด้อจ้าพี่น้องค่ะวัตถุดิบแม่โจ้ก็หั่นเรียบร้อยนะคะ มีหอมใหญ่มะเขือเทศค่ะแล้วก็จะเป็นตั้งฉ่ายเนาะค่ะหรือตั้งโอเนาะจ้ะพี่น้องแล้วก็มีพริกจินดาแดงแล้วก็จะมีเป็นมะนาวเนาะค่ะเพื่อได้ใส่แล้วก็ลวกเสร็จแล้วค่ะเส้นมาม่าแล้วก็มีเห็ดด้วยนะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นหมูหมูสับที่แม่โจ้รวนไว้แล้วนะคะเขารวนเอาจากพี่น้องบ่ต้องลวกเนาะเขาจะได้มีน้ำซุปที่หวานเนาะค่ะเนาะน้ำจากหมูจะออกมาแล้วหวานนะคะแล้วก็จะมีฮอทดอกเนาะค่ะพี่น้องนี่เมนูง่ายๆเด้อจ้ะพี่น้องยำมาม่ารวมมิตรเนาะพี่น้องเนาะเอาตามวัตถุดิบที่เรามีในตู้เย็นเลยเด้อจ้ะอันนี้แม่โจ้จะใช้เป็นอ่าน้ำยำนะคะสำเร็จรูปเนาะง่ายๆดีเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะลงมือเฮ็ดกันเลยจ้าแม่โจ้ก็ใส่เป็นหมูที่รวนเสร็จแล้วนะคะแล้วก็มีฮอทดอกเราจะเติมเห็ดลงไปเลยเห็ดลวกแล้วจ้ะพี่น้องแล้วก็จะเป็นมาม่านะคะมาม่าก็อยากอันนี้กันเนาะค่ะเฮากับโคเล่กันเพิ่งลวกเสร็จไปเมื่อกี้นะคะนี่มาม่านะคะเส้นมาม่าว่าจะบ่เฮ็ดหลายจ้ะพี่น้องเฮ็ดก็กินนี่เนาะค่ะถ้าเกิดว่ากินบ่เบิดก็เสียดายเนาะค่ะแม่โจ้ว่าเลยไม่ทำเยอะนี่เห็นไหมสองสามอย่างนะพี่น้องเบิ่ง <laughs> ขนาดว่าผักยังไม่ได้เติมนะจ๊ะนี่เติมผักทีหลังแล้วกันเนาะค่ะพี่น้องว้าวยังไม่ได้เติมผักนะจ๊ะพี่น้องพอเป็นแต่แซ่บเนาะจ้ะทำกินง่ายๆเรานี่แหละเนาะอันนี้เป็นผงยำนะคะเราจะเติมผงยำลงไปเลยนะคะผงยำนะคะแล้วเราจะเอาน้ำอุ่นเติมนะคะค่ะพี่น้องเราเติมน้ำสุกไปนิดหน่อยนะคะเติมเสร็จแล้วเราก็จะมาโคเลโคเลให้เข้ากันเลยจ้ะพี่น้องเมนูนี้ง่ายๆเลยจ้ะพี่น้องเรามีหมูสับมีเห็ดแล้วก็มีมาม่านะคะแล้วก็เป็นฮอทดอกก็ทำได้เลยจ้ะพี่น้องเพราะว่าไปตลาดบัดนี้หมูกับกุ้งกับเบิดเนาะค่ะก็เลยงั้นก็เอาที่ว่ามีในตู้เย็นเนาะจ้ะพี่น้องทำอาหารทำได้ง่ายๆค่ะพี่น้องไม่มีสูตรตายตัวเนาะว้า ทีนี้เราจะมาเติมหอมใหญ่นะคะมะเขือเทศนะคะแล้วก็ตั้งโอแล้วจ้ะแล้วก็พริกจินดาแดงที่แม่โจ้หั่นไว้เลยเนาะค่ะพี่น้องจ้ะเติมผักทีนี้ก็จะสีสันสวยงามเลยค่ะทีสีสันก็จะงามเลยพี่น้องจ้ะเห็นไหมบอกแล้วว่ามันจะเยอะเนาะค่ะทีแรกคิดว่าไม่เยอะทำไปทำมาก็เยอะอยู่นะแม่โจ้จะใส่เป็นพริกจินดาไปด้วยเนาะค่ะเติมสีสันทำกินได้ง่ายๆจ้ะพี่น้องจ้ะผักเอาไว้โรยหน้านิดนึงว้าวยำมาม่ารวมมิตรของแม่โจ้ตั้งครึ่งชามนะคะในชามใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยมาค่ะผู้ใดอยากพี่น้องๆมาแซ่บนำกันเด้อค่ะยำมาม่ารวมมิตรเฮ็ดยามใดก็แซ่บยามนั้นเด้พี่น้องจ้ะเป็นกับข้าวก็ได้นะจ้าสายกับแกล้มก็ดีเด้อพี่น้องจ้าคนเลยให้เข้ากันนิดหน่อยนะคะว้าวน่าทานมากน่าทานมากค่ะพี่น้องจ้าเมื่อได้แล้วว้าวยั่วๆไหมคะยำมาม่ารวมมิตรค่ะแซ่บๆน้ำแม่โจค่ะพี่น้องจ้าเมื่อได้แล้วเราก็จะจัดจานกันเลยนะคะไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยจ้าพี่น้องยำมาม่ารวมมิตรค่ะพี่น้องยำมาม่ารวมมิตรเราจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะแซ่บๆค่ะจะเห็ดหน่อยๆก็เต็มชามเลยเด้จ้าพี่น้องทำเมื่อไหร่ก็อร่อยเมื่อนั้นเนาะบ้านนี้ชอบกินผักนะคะแล้วก็เห็ดเมนูผักเมนูเห็ดเนาะค่ะไปจังสั่นล่ะเพื่อสุขภาพจ้าพี่น้องว้าวมาเด้อมาแซ่บๆเนาะแม่โจ้กินไม่เบื่อนะคะยำแซ่บๆนำกันค่ะขอเป็นมะเขือเทศจัดใส่สวยๆก่อนเนาะค่ะว้าวมะเขือเทศบ้านนี้ชอบทานผักนะคะอืมแม่โจ้จะเอาผักใส่ด้านบนให้สวยงามขอผักด้านบนนะครับได้แล้วยำแสนอร่อยของเรานะคะยำมาม่าพี่น้องจ้ะมาเด้อมาแซ่บๆนำกันค่ะยำมาม่ารวมมิตรของแม่โจ้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ มาค่ะ มาแซ่บๆนำกันค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อแซ่บๆนำกัน ยำมาม่ารวมมิตรนะคะ ของที่มีในตู้เนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณมากมายเลยค่ะพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามาส่งกำลังใจรับชมส่งกำลังใจให้แม่โจ้ด้วยดีตลอดมาเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณเด้อค่ะที่มากินยำมาม่ารวมมิตรนำแม่โจ้เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ทุกการรับชม ทุกคอมเมนต์ทุกสติกเกอร์ ทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ขอให้พี่น้องทุกท่านสุผู้สุคนพ่อแม่พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนเด้อค่ะพี่น้อง มีความสุขมากๆเฮงๆรวยๆทุกคนทุกท่านจ้า ขอบพระคุณมากค่ะ ขอสวัสดีจ้า บ๊ายบาย